สวัสดีนะชื่อเจนไงตอนนี้เราอยู่ชั้นสิบสามอ่ะพรุนี้ทุนยี่สี่มาหาเพื่อนเนะยมาทำธุระเนเห็นแต่งชุดนักศึกษาไม่ได้ไปเรียนดอกวันนี้เอ๊ไม่นี่โดดนะแต่ตมตารางมันไม่มีเรียนอ่ะอยู่กับแครอยู่กับกระเทยกระเทยนอนอืดอยู่อ่ะแล้วก็นี่เขากำลังรับเงินเนี่ยมันไม่เห็นชัดเท่าไหร่นี่กูนี่หน้าเต็มเต็มเลย สียงโตแหลจังอย่าคิดว่าทําเป็นอยู่เสียงเดียวนะเสียงผู้ชายก็ทําได้นะแต่ว่าเสียงผู้ชายมันจะไม่เข้ากับหน้ากูมากเลยซาร่าวิ่งเข้าไปคุณต้องเชื่อใจผมเรากําลังจะตายไปด้วยกันไม่ฉันไม่เชื่อใจคุณแต่คุณต้องทําตามคําสั่งผมแม่ครับแม่ครับแม่อย่าตายนะคะแม่ <laughs> เป็นเรื่องเป็นดาวเลยอีบ้านเอ่อ แต่ถ้าเป็นในตลาดนะมันก็จะมีพวกตัวตลกแกนึกออกแหมซาลาเปาครับสาลาเปาเห็นแหมได้ทั้งหลายเสียงเนี่ยโดบิตะก็ได้นะเดเลมอนช่วยฉันด้วยสิโดบิตะจ๊ะเราไปหาโดเรมอนกันเถอะนายนี่ยนะเอาของพิเศษไปเลยปะเอานี่ไปเลยอะร่มนำวิถีดาวตกใครเคยดูมากไงหรือว่าจะเป็นเรื่องยอดนักสืบจิ๋วคนนั้นน่ยแต่กูทำสียงคนนั้นไม่ได้นะ คนนั้นจอมแก่นไงไม่ใช่นะอันนั้นมันชินจังจอมแก่นตั้งหากอ่ะบ้าไินแล้ว well well well